ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องมาแห่งมวลซืนครับผม อ่าเป็นไงเนาะโศกมานบ่ครับเนาะอ่า ถูกกันบ่อ่าเนาะครับเนาะมีโศกมีลาภกันทุกคนทุกคนบ่ครับเนาะ ก็ ออกมาตามคาดนะครับเนาะก็คือเพิ่นย้ำแล้วย้ำอีกนะครับเนาะหนึ่งเจ็ดอ่าเติมน้ำมันสิบห้าบาทบ่ฮอดแท้ เติมสิบเจ็ดบาทเท่านั้นจังสิฮอด เนาะครับเนาะ เป็นปริศนาของปู่เพิ่นเด้อครับเด้อ ก็ สำหรับมื้อนี้ ก็มาตามต่อแนวทาง มาตามต่อว่า ปู่เพิ่นสิให้ปริศนาต่องวดอีกบ่เนาะครับเนาะ หรือว่า จังใดแล้วก็ผู้ใดทั้งติดตามอยู่ก็ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับเด้อ แม่สมพรก็ โชคหมานครับผมเนาะได้ยินข่าวว่า สิมีการ มอบป้ายดงป้ายแดงให้กันผู้เด้อครับเด้อ นะครับเนาะเอาไปรับชมบรรยากาศนำกันแม่ครู่หอมหวนเพิ่น อ่า สิมามีเรื่องเล่าสู่ฟัง นะครับเนาะแล้วก็ฟังคักๆเบิ่งคลิปให้จบ อ่านะครับเนาะ ค่อยๆเบิ่งนะครับเนาะวิเคราะห์เบิ่งไปพร้อมกัน บ่แน่ครับคลิปนี้อาจจะมีคำตอบ งวดที่สิมานี่นะครับเด้อ อ่า หา อ่าออกเนาะครับเนาะเป็นเป็นแนวทางเด้อครับเด้อทางช่อง เฮ็ดให้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเนาะครับบ่สนับสนุน การพนันใดๆทั้งสิ้น นะเนาะ ขึ้นอยู่กับวาสนาของแต่ละคนไปรับชมนำกันครับผม ผม
แต่ว่าสิเอาลอตเตอรี่ลงมาให้คนเบิ่งได้สาม สามพันกว่าบาท
โอ้ ลอตเตอรี่
หนึ่งเจ็ด
ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่เนาะค่ะ
ล้วนๆค่ะ
หนึ่งเจ็ดนี่
ค่ะหนึ่งเจ็ดล้วนๆบ่มี
โอ้ค่ะ
ปาโทปาโท
เจ็ดหนึ่งแล้วว่า
สลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ
แล้วว่าคันออกเจ็ดหนึ่งสมพรตายคักว่าซั่นบ่ได้จักบาท
อืม อืม
โอ้
โอ้เป็นโศกของเพิ่นครับเนาะ
โอ้เพิ่นสิเซอร์ไพรส์ปู่อยู่
แม่นอยู่เนาะ
ปู่ว่าปู่บ่ขี้เกียจเด้อซั่นเราบอกไว้
อืม
<laughs> อ่า
กูสิขี้หยังวะ
เออปู่บ่ขี้เกียจสมพรว่ามีเซอร์ไพรส์ปู่อยู่งวดเนี่ยงานเนี่ยซั่นของแท้แล้วว่า
เออ เออ โอ้ อ่า
เพิ่นนั่นสิลงมามื้อนี้ล่ะรอติดตามเด้อว่าสิลงมามื้อนี้ล่ะ
ครับผมจะสิฮอดยามใด
จังว่าจักสิมายามใดแต่ว่าปู่ว่าให้เอา
อ่า
อิหยังก่อนม้าแดงเพิ่นเอามาวันที่สิบเก้าเด้อแล้วว่า
วันที่เท่าไหร่ก็ค่ะ
สิบเก้าปู่ว่า
อื
แม่สมพรว่าสิทันบ่ล่ะปู่ว่าซั่นมันสิทันบ่ล่ะบ่ทันไปแต่งเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดบ่หั่นน่ะ
ม อืม
อันแม่สมพรว่าก็ อันเบิ่งก่อนว่าซั่นละว่าวันที่สิบเก้าจั่งสิทันบ่ทันว่าซั่นละว่า
อัน อันนี้แม่สมพรบอกว่าคือ
อืม
อืมแม่สมพร
ปู่บอกวันที่สิบเก้านี่
อันปู่เป็นผู้บอก
อืม
สมพรถามโทรมาเปิดเปิดไลน์เปิดหยังละ
ค่ะ
ครับผม
อันให้มาให้ลูกไปมื้อใดพอให้มาวันที่สิบเก้าว่าซั่นละว่า
อืม อ่า
ให้มาวันที่สิบเก้าเด้อว่าซั่นมันจังดีว่าซั่นคันบ่มาวันที่สิบเก้าบ่ได้เด้ว่าซั่นเปลี่ยนเปลี่ยนมื้อใหม่บ่ได้ติเพราะว่าเพราะว่าหารถเขาเฮ็ดบ่ทันละว่า
อืม เออ นั่น
โอ
อืม
้
เอาเศร้าเก้าซะแต่ว่ามันบ่คือสิบเก้านี่ล่ะเศร้าเก้าว่าซั่นเราได้วาจั่ง
โอ
เพิ่นว่าเศร้า
้
ซี้ละ
เก่าติ
อืมเราว่าเศร้าเก้าเราบ่ว่ายี่สิบเก้าเด้เศร้าเก้า
อ่า
โอ้สาวเก้า
เออนั่นล่ะ
ความหมายคือยี่สิบเก้า
เลื่อนเลื่อนเวลาก็บ่ได้
เรียนบ่ได้
เออคือ คือเศร้าเก่าคือเลื่อนให้ให้มันไปไกลๆจักหน่อย
อืมให้มาวันที่สิบเก้าเราว่าให้เอารถใหืม่พอวันที่สิบเก้าพ่อบ่ขี้เกียจเด้อว่าซั่นว่าว่าเด้ออันแฮะเพิ่นแฮงแซวแม่สมพรแน่อันเพิ่นว่าสองล้อก็บ่ขี่มันสิพาล้มเราว่าอืม
อ่า อ ม โอ้ อ่า อ่า
อ๋อมื้อนั้น
พ่อสิเอาสี่ล้อว่าซั่นว่า
อ่า
ใช่ใช่อยู่ในคลิปอยู่
ปาดโทษปาดโทษ
เออนั่นล่ะสองล้อบ่ขี่เราว่าสิล้มเราว่า
เออ
อันบัดนี้แม่สมพรก็รอติดตามเบิ่งเนาะมื้อนี้ล่ะมื้อนี้เราว่าสิลงมาอยู่
ครับผม อ่า
สิเอาลอตเตอรี่มาให้พ่อเบิ่งอยู่ว่าซั่นว่า
อื ม
ได้หลายปานใดแม่โอ้ยบ่ได้หลายปานใดดอกว่าซั่นเราว่าได้สามสี่ห้าล้านนี่ล่ะว่าซั่น
อืม โอ้
โอ้มาคักมาแน่เนาะแม่สมพรดอกสาผมรอหมู่บ้านนี่
โอ้ เออ เออโอ้ยสม
แล้วก็แล้วก็สาผมแล้วก็โทรมานะสาผมแล้วเด้แม่นี่สิลงไปแล้วเด้นี่แม่ว่าซั่นว่าน่ะออกอันหนึ่งเจ็ดได้บ่ล่ะแม่ออกหนึ่งเจ็ดก็ได้
อืม
แต่บ่ทอหนึ่งหาเราว่า ออกมาโลดหนึ่งเจ็ดหนึ่งหาสมพรบ่ตายดอกเราว่า
อืม โอ
แม่นเพิ่นย้ำอยู่มื้อเพิ่น
้
อืมเรา
มาอยู่แม่
เนาะ
เพราะว่าเราเน้นล่างเลยเราเน้นสองตัว
สมพร
ครับผม
เราเน้นล่าง
สมเพิ่นเฮ็ดกับปูคักเนาะ
อืมสมเราเฮ็ดกับปู่ล่ะ
อ่า
เราก็ได้จังได๋สิได้เฮ็ดอะเอาอาหารของเต้มาอีกเพิ่นของอันเพิ่นบนไว้
มา อืม อืม
อาหารของเต้ว่าซั่น
ไม่เท่า ไม่เท่าปู่ก็สิมาขาดบ่ได้ต้องคือเจ็ดเมื่อกี้เนาะ
เออ มาเออเราว่าซื่อๆเราบ่เอาอีก
<laughs> เราบอกซื่อๆ
แต่ไม่รู้ว่าปู่จะว่าจังไดต่อไป
เราเว้าซื่อๆเด้น่ะ
เออ
<laughs> อันนั้น
ไม้เท้าขาดเจ็ดไม่ได้ไม้อันไม้เท้าอิหยังก็เพิ่นว่าไม้
เออ อืม
ไม้เท้าอิหยังคือไม้เท้าวิเศษ
อืม
ไม้เท้าลือลั่นสนั่นเมือง
เออเออ ไม้เท้าเออนั่นล่ะ
<laughs> เออ
ตั้งฉายาให้แล้วว่าไม้เท้าลือลั่นสนั่นเมือง
แต่แม่สมพรว่าว่า
เออ
มื้อนั้นถ้าออกตัวนี้สิบ่ลือลั่นสนั่นเมืองบ่ปู่ว่าซั่น
เออ
ไม้เท้าลือลั่นสนั่นเมืองแล้วว่าเอามาเกตแม่นว่าแล้วว่าเอามาเกตเด้อคันบ่ครบเกตนี่บ่ได้แล้วว่าต้องครบเกตไม้เท้าเอาเอาไม้ไว้ทางใดล่ะเพราะว่าก็ไว้ทางหน้าตัวไม้แล้วก็วางสิล่ะเนาะผู้เพิ่นติดตามคลิปของมหาเฮงกับเกียเพิ่นก็สิได้ยินอยู่ดอก
เออ อ่า อืมแล้ว
อันค่าน้ำมันพ่อให้แล้วสิบเจ็ดบาทสิมาถามเอาหยังอีกแล้วว่า
อ่า
ให้แล้วพ่อบ่ให้อีกเด้อแล้วว่าให้เท่านั้นล่ะพ่อกันอยู่ดอก
ครับ ครับ
พากันไปแล้วซั่นเราว่ากับน้องเราเนาะแม่สมพรกับเออไปไปเอานำกันโลดว่าซั่นเราว่าสิบเจ็ดบาทพออยู่ดอกแบ่งปันกันเด้อเราว่าสิบเจ็ดบาทไปเติมน้ำมันฮอดอยู่ดอกคันสิบห้าบาทคือสิบ่ฮอดเรา
อืม อืม อืม
สิบห้าบาทบ่ฮอดบ้าน
ว่า น่ะ
อืม
สิบเจ็ดบาทฮ้อนแท้
แล้ว คนมาหาเราเราก็เว้าจั่งซี้ล่ะพอดีรถคันนั้นแวะเข้ามาเนาะกำลังส่งอยู่อวยหลัง
อืม
อืมค่ะ
เราก็เลยว่ารถคันนั้นมาเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งเจี๊ยบได้ลงอยู่เนาะ
ครับผม
โอ้ยอย่าผมถือจับว่าซั่นผมเราเรียกเราว่าเราเป็นผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านเออไปไปไปว่าซั่นโอ้แสดงว่าสิโศกด้วยซั่นเลยวาจั่งซี้ล่ะเนาะ
อืม
อันเรียกรถเราเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งบัดนี้เพิ่นเรียกมาถวายปัจจัยปู่ล่ะบัดนี้แล้วมีรถคันหนึ่งขี่เข้ามาบัดขี่เข้ามาปู่เลยว่า รถคันกำลังเข้ามาเด้อลูกอันอยู่หั่นล่ะเลขอยู่หั่นล่ะเราเลยว่าจั่งซี้ล่ะอยู่ท้ายรถคันนั้นล่ะว่าซั่นโตนาติพ่อโตทั้งนานั่นล่ะอยู่หั่นล่ะว่าซั่นเพิ่นเลี้ยวเข้ามาบ่ฮู้จักเด้พอดีออกส่งแล้วก็จังเห็นเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งคันที่สองเลยเนี่ย
อืม ครับผม
คันแรกเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งคันที่สองเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งคันที่เลื่อมมัน
อืม อืม
<laughs> กระเป๋า
เออ ลืมกระเป๋า
ท่านนี้แอดมินก็เห็นเลยพอเห็น
เรามานั่งถามแม่สมพรแม่สมพรสิมาง่ายบ่เนาะโอ้ยมาง่ายบุแม่สมพรเว้าคือเรานัดชั่วโมงนึงหาเที่ยมาฮอดสามชั่วโมงจังฮอดซั่นดอก
อืม อืม อืม
เราเลยบ่ท่าฟ้าวกลับกันเด้อซั่นแม่ซั่นเราก็คนโคราชแต่ว่าเราคนอยู่คนละโซนเนาะบัดนี้เราก็เอากระเป๋าวางไว้นี่แล้วก็บ่มีไผขึ้นมาเด้ก็บ่ฮู้จัก
<chuckles>
บัดนี้แม่สมพรแม่เพิ่นถามแม่สมพรโอ้ยคันบ่มีโชคบ่พ้อสมพรเด้อเราเลยวาจั่งซี้เนาะ
อา
บัดนี้จังได๋เรากลับมาเราไปชั่วโมงนึงแล่นมาตบมือกันปานถูกเลขเนาะ
<laughs> ว่า เว้าพอปานได้แล้วติ
อ่า
เออ โอ้
นั่นล่ะบัดนี้อั่นตบมือกันดังเปี้ยบัดนี้ปานถูกแล้วเนาะให้เฮานี่ก็ได้ว่าซั่นอันเลขหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดว่าซั่น
<laughs> เออ
พออันเลขรถเพิ่นเจ็ดหนึ่งพอสิให้กลับบ่เอา
อืม
มาแล้วก็ต้องกลับตัวแล้วว่าก็ต้องกลับปูเลยวาจั่งซี้เนาะ
ครับ
นั่นเบิ่งคลิปสิเห็นอยู่ดอก
อืม
นั่นล่ะกลับบัดนี้ยายสมพรก็ให้ให้สมพรกลับนำอยู่ติบ่ว่ากลับคืออันมันคือสิบสี่บ่ว่าคือกลัวคือกันนั่นล่ะอย่าสอหลายแล้วว่าเอาเท่านั้นละเราเลยวาจั่งซี้ล่ะบัดนี้เราก็เลยว่าสิเติมน้ำมันให้อันพ่อบ่จ้างเมียก็สิบ่เมียสินั่งสออยู่นี่ติว่าซั่นเราจมอะนะ
<laughs> เออ
อันอ้าวซั่นสิเติมน้ำมันให้สิบเจ็ดบาทถ้าสิบห้าบาทก็สิบ่ฮอด
อา
เอาสมพรสิบ่ตายติบาทเนี่ยสิบห้าบาทบ่บ่ฮอด
<laughs>
ตายบ่ตายแล้วว่าบ่ฮู้จักนำเราว่า
อา
ก็สิบเจ็ดบาทมันก็หลายแล้วล่ะเอาละเราว่าเอาสิบเจ็ดบาทมันฮอดอยู่ดอกเราว่าไปกลับฮอดอยู่เราว่า
อืม
<laughs> บัดนี้เราก็ได้จังๆแล้วโอ้ยแม่สมพรคือคักคือแน่โพดซั่นดอกเราก็ใจเดียวคักเด้เราเอาสิบเจ็ดบ่เอาเจ็ดสิบเอ็ดจักเม็ดอะ
อืม เนาะ อืม อื ม
เราเราสิซื้อคือจังสิบสี่กับเจ็ดศูนย์
สิบห้าจังซี่เนาะอันออกก็สิได้
ครับผม
แม่ถ้าสิบห้าเนี่ยโอ้ยสิบห้าเราเราว่าได้ถือถือประมาณแปดล้าน
คันหาหนึ่งเพิ่นก็สิ อืม
อืม
งวดนี้เราเราได้เราบ่ทันมาเปิดเผยความจริงก็จัก
ค่ะ
น่ะ
เท่าใดจังถ้าฟังเราเนาะ
ฟังเพิ่นเนาะ
ก็ฟังเพิ่นเอา
เออถ้าติดตามเบิ่งเพราะว่ามื้อนี้เราก็ว่าสิมาอยู่ คิดฮอดปู่หลายใจสิขาดว่าซั่นมื้อวานสระผมสระผมรอมื้อวานเนี่ยอืม
เนี่ย เออ
เอาผู้ใดอยากติดต่อแม่ครู่
อืม ค่ะคันอยากติดต่อมากก็ตามเบอร์โทรเนาะค่ะเนาะ ศูนย์หกสอง
ค่ะ
สี่สองสามสอง
ค่ะ
เก้าศูนย์หนึ่งค่ะคนคนอยากอัน
อืม
คนโทรมาหลายเนาะเขาเจ้าก็ว่าผู้ลางคนก็บ่รู้จักเบอร์ผู้ลางคนก็โทรไปหาเกียบจังซี่บางเที่ยบางที่ก็บ่มีเวลาได้รับเนาะ
อืม อืม ครับ
ก็นี่ล่ะติดต่อมาทางนี้ล่ะค่ะศูนย์หกสอง
ค่ะ
สี่สองสามสองเก้าศูนย์หนึ่ง
อืม
เพิ่นก็ว่าโอ้ยบุญหลายแม่เอ้ยว่าซั่นพอดีเกียบกับมหาเฮงมาลงก็ได้เบอร์โทรแม่ ได้ติดตามได้คุยนำปู่เพิ่นอยากคุยเนาะอันยามปู่มาส่งจังซี้
อืม ครับผม อืม
เอ้ยอยากปู่เอ้ยลูกหลานสิมีโชคบ่ว่าเพิ่นก็เพิ่นว่าปู่เว้านัวหัวม่วนจังซี้นะ
อืม
<laughs> ปู่บ่ซีเรียสว่าซั่นบ่เบียดเบียนไผเพิ่นว่า <laughs>
อืม
เว้ามีความสุขเฮ็ดให้ลูกหลานคลายเครียดเพิ่นว่าห่าเที่ย นอนบ่หลับก็ลุกขึ้นมากดเบิ่งปู่ก็หัว อยู่หั่นละเมิดคืนว่าซั่นเดี๋ยวนี้แม่ละเป็นหลายเด้ว่าซั่นผู้ลางคน
<laughs> เออ
<laughs> มีความสุขนำปู่ว่าซั่นเห็นปู่เว้า
เออ
เห็นปู่เต้นจังซี้นะเฮ็ดให้ลูกหลานคลายเครียดว่า
อืม
ก็คนก็มีโชคมีลาภเนาะอยากร่วมทำบุญ
ครับผม
สร้างพญานาคนี่ล่ะกำลังสร้างพญานาคค่ะสององค์
อืม
ก็ตกลงราคากันล่ะค่ะก็ประมาณล้านกว่าบาท
อืม
ค่ะสร้างเขาวัดเนาะสร้างเขาวัดปู่เททองหมู่บ้านก็ไปวัดเบิ่งแล้วก็รอบองค์เพิ่นก็
ครับผม
องค์ละห้าสิบเมตร
องค์ละห้าสิบ
อืม
ค่ะองค์ละห้าสิบเมตร
ห้า
ความยาว
พญานาคเจ็ดเศียรองค์ละห้าสิบเมตรค่ะ
อืมอืมครับผม
เจ็ดเสียน
ค่ะ <laughs> ก็สิได้สร้างพร้อมกันล่ะบัดนี้ว่าคันกับคนสิเว้าเป็นกลเป็นมนต์เพิ่นเนาะ
<laughs> อืมอืม อ่าเป็นปริศนา
ปู่อันนี้ก็เออเว้าเป็นปริศนาอันนี้ก็
อืม
คอยติดตาม
อืมจั่งค่อยติดตามเบิ่งเพราะว่าเบิ่งเป็นแนวทางอันนี้ก็ได้ค่ะ
ครับผมเป็นแนวทาง
เออเบิ่งเป็นแนวทางพิจารณาเบิ่งหันปู่เว้ามากก็หาได้หยิบใบสองใบพอได้ต่อชีวิตเนาะผู้บ่มีก็ได้
อืม
ก็มีโชคอยู่เด้ว่างวดนี้เข้าเข้าล่างสองตัวเนาะ
ครับผม
ลอตเตอรี่เขาเจ้าอือซ่าเลยผู้ใดก็ได้
อืมเนาะ
แต่สมพรว่านำหาบ่พอดอกสิบห้าสมพรเหมาหมดว่าซั่นเด้
<laughs>
<laughs> คักหลาย
เออเออ
นำหาบ่พอดอกโคราชสมพรลงไปเอาฮอดกรุงเทพพุ่นว่าซั่นแล้วว่า
เออ เออ
บัดนี้สิบเจ็ดเพิ่นเว้าจ่อๆเด้สิบเจ็ด
อืม
เราว่าหันบ่ลงมาหันบ่เอาไปกันเท่ามาสมพรบ่ได้เลย
อืมเพราะ
นี่ล่ะสอันเรียกสมพรเราสิได้แต่ตอนสุดท้ายท้ายๆแล้วปู่ก็ซ้ำซอยเราดอกเพราะว่าเราก็มาซอยปู่หลายทางหลายอย่างเนาะ
อืม ครับผม
คือเราเสนอเองปู่บ่เรียกร้องบ่ว่าหยัง
อืม
มีแต่สมพรสิให้พ่อพ่ออยากได้หยังคันพ่ออยากได้รถบ่บ่ทันเอาเห็นบ่งวดก่อนๆแล้วก็ว่าบ่เอาบ่เอาบ่แต่งวดนี้เราว่าพ่อสิเอาเด้บาดนี้เราว่าเราได้เว้าจังซี่
อ่า
คันสิเอาสมพรก็เหยียบหนึ่งหาไว้แหล้วมันบ่ออกเขาบ่ให้ออกเพิ่นว่าบ่ออกสมพรก็ตายซั่นแหล้วว่าซั่นระวังสิมาเถียงกับปู่เด้มื้อสิกลับ
อื ม เออ
ไปไปค่าน้ำมันสิบเจ็ดบาทนั่นล่ะซั่นละว่าฮอดอยู่ดอก
<laughs>
มานำกันก็ให้กันนำว่าซั่นพ่อดอกสิบเจ็ดบาทเฮ็ดได้ก็ฮอดแล้วว่าเฮ็ดได้ก็ถึงแล้วว่า แม่นอีหลีติพ่อคือคือกันกับสิบสี่ติคือกันนั่นล่ะเราเลยว่า นี่ล่ะ
เบิ่งในคลิปได้เนาะ
ก็เลยว่าสิบวันที่สิบห้าอยากมาบ่ได้มานะ <laughs> ก็สิเป็นจังซั่นตัวบ่ทันเลยบ่ได้มาอีหลีเนาะสิบห้า
น่ะ อืม อืม
ปกติมันเป็นก็เป็นนาสิเป็นสิบห้าล่ะผู้ลางคนก็ว่า แต่ว่าก็ใครดอกได้ทั่วถึงกันอยู่
อืม ครับผม
ได้ลอตเตอรี่เพิ่นก็แกงมาดอกผู้ละเจ็ดใบแปดใบ
อืม อืม
ผู้ละสิบใบก็มีผู้ละสามสี่ใบก็มีจังซี่นะพ่อยาทองเนาะอืม
ผู้ติดตามก็บ่เห็นยายอยู่บ่เห็นหมู่บ้านนี่ผู้
อืม
อืม
ติดตามแม่ครูน่ะ
ผู้ติดตามก็ได้หลายอยู่แม่ดอกไม้เพิ่นก็ได้หลายอยู่
อืมอืม ครับผมอืม
แล้วเพิ่นยายให้เบิ่งอยู่แม่นบ่หมู่บ้านน่ะ
อ่า
อืม
ของแม่ครัวก็โอ้เอาเอาเอามาอ้างว่าซั่น
ตรวจไปบ่
อืม
ล่ะเอามาอ้างตัว
เออ
ได้แด่อยู่ดอก
โอ้
อืม
<laughs> ได้ลอตเตอรี่อยู่ไสนอนล่ะบัดนี้บ่ทันตรวจเด้รางวัลอื่นบ่ทันตรวจ
เอาแต่เลขท้ายไป
อืม
เออเอาเอาเอาแต่
ก่อนเนาะ
อืม
นี่ล่ะเอาแต่ซุมันเบิ่งง่ายก่อนมันตรวจบ่ทันได้ <laughs> นี่ล่ะของแม่ครูก็ได้
เออ
ค่ะ หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดอันนี้ก็ชุดนี่
โอ้ นี่
หาชุด
ไม่ใช่บอกแต่เพื่อนตัวเองก็เอาเหมือนกัน
ค่ะ เพื่อสิว่าเพื่อสิว่าตัวเพื่อนได้ซื้อเป็นกำลังใจ
มา อืม
ให้ เอฟ ซี <laughs> นี่ล่ะ อันนี้เป็นชุดชุดสามใบค่ะ
อืมอ๋อนี่เลขเลขชุดบ่ค่ะเนี่ย
ค่ะ อันนี้เป็นชุดค่ะเนี่ยอันนี้ชุดสามใบค่ะ
อืม
เนี่ยพอท่านเอาออกจากถุงอยู่
เออถ้าได้ออกจากถุงเลยเบิ่ง
อืม
เอออันอันอันนี้ก็ตั้งหากเนี่ยเป็นใบนะคะ นี่ละ กระเสื้อนี่ละ
เจ็ด
อันนี้ อืมเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดนี่ละ ก็ได้น้ำเพื่อนอยู่ดอก
อืม
<laughs> ของ
อ่า
ของแม่สมพรแล้วเดี๋ยวเราสิหอบมาอาญาเดี๋ยว
สำหรับ
ค่ะ
เราเราถ่ายรูปให้เบิ่งเป็นปึก
มา
แม่เปิดกล้องวิดีโอดูว่าซั่นนี่ละมัดหนึงว่าซั่น
อืม เป็นมัดเป็นมัด
หลายมัด
มัด
ที่ละวา
อยู่เป็น
มัดที่เพิ่นว่าน่ะเนาะ
เจ้
ป้าที่โทรว่าได้ถาดผ้าขาวหนึงเราใส่
อืม
<laughs> พวกกระโพดก็เกลือนนอนดอกเอาใจหลายนั้นเราก็ได้
อืม อืม
อืม อ้าววัดสิมาจักติดตามใหม่
อืม
ติดตาม
ติดติดตามไปเรื่อยนะครับเนาะอ่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้จะพลาดสายตาเด็ดขาดอ่าเนาะครับเนาะไอ้มิ่นก็ดีอ่าถ่ายทอด
เด้อ
ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางอื่นทางไกลที่เดินทางมาบ่ได้เพราะว่าเว้นระยะห่าง
ค่ะ
อ่าติดตามทางช่องเอาเนาะครับเนาะ เบิ่งมือละสิบเที่ย อ่าหาเที่ยสิบเที่ยเอ่อค่อยๆ
ค่อยๆดูบ่
ค
ดูไม่ต้องรีบ
่อยๆดู ค่อยๆพิจารณา
อ่าเบิ่งแล้วเบิ่งอีกครับผม
เบิ่งแล้วเบิ่งอีก
คือ
เบิ่งแล้วเบิ่งอีก
อืม
คือจังพี่เดียดละว่าอีหยังก่อนละว่าปูโอละนออย่าเราถือเลขสามตัว
<laughs>
โอ้
ละว่ากอละนอละว่าเก้าเก้าหกหนึ่ง กอกอ
อ๋อ
นอหนึ่งละว่าปูละว่าเราลำบ่เปลี่ยนแล้วปูน่ะสิว่าปอนอนอว่าซั่นเราสิได้แปดหกหนึ่ง <laughs> มันเลยเสือแต่เก่ามึงดูโอ้จังซั่น
นี่นี่
เออ
โอ้เขาจะก็ไปตีได้ในคลิปมีที่ว่าปูนำ
เขาเจ้าก็ไปตีได้ เออพี่เดียนก็ถือมึงดู
โอ
เราว่าเราว่าปูว่าอันกอกออิหยังกอกอฮอนอเราเลยว่าเก้าหกหนึ่ง
้
อ๋อ
อันปูว่าปอฮอนอเราสิได้แปดหกหนึ่งอยู่แล้ว
เออ
ปู่ปู่ลำว่า
เออ
โอ้พี่เดี๋ยวได้ให้งอก
ซั่น
เออ
แต่ยังหัวเนาะ
ป๊าดพี่สิมาหาอยู่เด้เรา
เออ
อ๋อบ่ค่ะ
เราอยู่สว่าง
อ๋อ
ค่ะ
อืม
ค่ะค่ะค่ะ
เราสิมาเราโทรมามื้อเช้าโอ้ยแม่หอมเอ้ยอย่ามันได้สามตัวว่าซั่น
อืม
อืมเพิ่นฟังคลิปเรา
อันปู่น่ะสิว่าปอปอหอนอว่าซั่นแล้วปู่ลำอันนี้มันว่ากอหอนอว่าซั่นแล้วว่าเก้าแล้วกอว่าซั่นแล้ว
<laughs> อืม อืม
โอ
โอ้
โอ้้
แต่เอฟ
เท่านี้
ซี ฟังเยอะกว่า
เออ
อืมเท่า
แอดมินอีก
เออ
นี้ก็ไปแปลได้เนาะพี่เดียนนั่นดอกอันใดก็ได้เนาะว่ามันเป็นเลขหมดเด้แม่หอมว่าซั่น <laughs> นอนเบิ่งแล้วบ่เดียวอืม
สำหรับเอ่อ มาแดง
อืม
มาแดงจังไดก่อนครับมาแดงจังไดก็
สิมาเมื่อไรก็ค่ะ
มาแดงนี่เพิ่นว่าปู่นัดว่าให้มาวันที่สิบเก้า
ย่ำย่ำจังไดก่อน ครับผมฟังดีๆได้อพี่น้องเด้อ
ให้มาวันที่สิบเก้าแต่ว่าแม่สมพรว่าสิทันบ่ล่ะเพราะว่าสิเอาอยู่อุดรหรือเอาโคอยู่โคราช
อืม
แล้วแต่ปู่ว่าแล้วแต่เราก็กำลังให้ลูกชายเราเบิ่งให้อยู่
อ่า
ก็จักสิทันบ่ทันจักซั่นลูกสิเอาลงมาสิบเก้าเนาะพ่อเนาะว่าซั่น อันแล้วก็จังไดจะเอาขึ้นไปใหม่หันหันบ่ทันแล้วหันนะคือเขาสิเขาตกแต่งให้จังซี่นะสกรีนบารมีปู่ชีปะขาวจังซี่นะค่ะ
อ่าก็คือ อ่า โอ้เราเฮ็ดใส่อย่างดีให้เลย
ค่ะล้อแม็กล้อดำอย่างดีพุ่นเด้เราว่า
เออ
เราสั่งสีไว้พร้อมปู่
เออ
<laughs> ยายสมพรก็ใจคัก
เออ เออ
ให้ว่าถ่ายรูปรถมาหมด ถ่ายมาให้ปู่เรียกเอาสิเอาแบบใดสิเอาแบบใด
เออ สั่งได้เลยเตี้ย
บัดนี้ปู่ ปู่ปู่ชีปะขาวสิเอาอันอันคันแรก
ค่ะ
แล้วก็ปู่ตาสิเอาคันที่สอง
อืม
บัดนี้นิ่งใส่กันเออเอาคันใดเก่าโลดปู่ตาเลยตอบว่าเอาทั้งสองคันบ่ได้ติว่าซั่น
<laughs> มันจะได้หลายเตี้ย
เออเว้าไปแต่อยากหัวเนาะปู่ก็ได้คันจะสั่นเอาสองคันก็ได้ซั่นว่าซั่นว่าอันเอาคันใดก็เอาโลดว่าซั่นปู่ชีปะขาวเพราะว่าเราให้เรียกเนาะสองคัน
เออ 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 ครับผม
แล้วก็มากดเบิ่งแล้วก็ให้เราเว้ากับยายสมพรจังซี่นะ
อืม
พ่อเอาคันนี้ว่าซั่นสิใส่บัดนี้ปู่ชีปะขาวเอาคันนี้ <laughs> แต่ก็สีแดงคือเก่า
<laughs> อ่าโอ
รถสีแดง
้ อ่า
จังได๋จะมักสีแดงหั่นดอกปู่หั่นดอก
ครับผมเอาตามนั้นแหละครับผมอ่า
ค่ะ ค่ะ
ก็รอเบิ่งก็เดี๋ยว เอ่อทางเฟซเพิ่นก็สิมีอยู่
ค่ะ
อ่าผู้ใดติดต่อทางอ่าเบอร์โทรศัพท์บ่ได้ก็ติดต่อเพิ่นทางเฟซ
เออทางเฟซก็ได้ค่ะ แม่หอมนั่นล่ะค่ะแม่หอมอันเฟซก็ได้
ครับผม เดี๋ยว เฟซเนาะ
ค่ะของแม่หอม
อ่าพิมพ์เข้าไป
อัน ค่ะพิมพ์เข้าไปเลย
แม่แม่หอมเนาะ
ค่ะแม่หอมค่ะ
ครับผมพิมพ์เข้าไปหาเพิ่นอ่าทางเฟซก็ได้ชื่อว่าเฟซแม่หอม
ค่ะบางเที่ยบางที่อาจสิบ่ได้รับสายเนาะห่าลางเที่ยก็
อ่า ครับผม อ่า
ค่าติดอยู่จั่งซี้ล่ะห่าเที่ยลูกหลานเพิ่นมากราบปู่ก็ได้คุยกับปู่จั่งซี้ก็บ่ได้รับเนาะ
ครับผม อืมครับผม
เออก็อย่าฟ้าวว่ากันเด้อรับคือเก่าหั้น
อืมขอ อืม อืม ก็ขอโทษไว้ขออภัยไว้ล่วงหน้าเนาะครับเนาะอืมอืม
เออขอโทษขออภัยหลายๆ แม่ครูก็อยากคุยกับหมดซุผู้ซุคนล่ะผู้ลางคนเพิ่นก็ดีใจเนาะได้ยินเสียงก็น้ำตาไหล
อืม อืม ครับ
ปู่เอ้ยกำลังใจสิขาดว่าซั่นอันรถก็สิถูกยึดแล้วว่าซั่นเพิ่นว่ารถกำลังสิถูกยึดแล้วจั่งใดปู่มาว่าอั่นไม้เท้าว่าซั่นว่าเทิงให้ค่าน้ำมันสิบเจ็ดบาทก็ก็อดบ่ได้แล้วว่าซั่นว่า
<laughs> เออ
สิบเจ็ดบ่อึดบ่อยากเขาวางขายอยู่ไปเอาแล้วซั่นผู้ลางคนได้เงินผู้เฒ่าได้ไปซื้อแล้วว่า
อืม อืม อืม
ได้ต่อชีวิตอีก
เออ
กำลังสิใจขาดแต่แม่นปู่มาโปรดมาผายลูกหลานลูกหลานก็สิได้ร่วมทำบุญนำดอกว่าซั่นเพิ่นเพิ่นเว้าหั้นนะ
อืมครับผม
เพิ่นก็มีโชคมีลาภนำมาจั่งซี้เนาะ
อืม
เพิ่นก็เลยอยากร่วมบุญล่ะก็มากินมาทานนำปู่ผู้ละร้อยสองร้อยห้อยแขนกันไป คือปู่ว่าล่ะ การทำบุญบ่ได้บังคับไผปู่ว่ามันเกิดจากจิตจากใจ คือคนศรัทธาล่ะศรัทธาหลายมันจั่งเกิดจั่งซี้ผู้บ่ศรัทธาก็บ่ถูกบ่ได้จั่งซี้ล่ะค่ะนี่ล่ะบุญศีลทานเพิ่นว่าบุญศีลทานเนาะ
ครับ
นั่นล่ะ
เอาก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อ
อ้าว ค่ะความเชื่อส่วนบุคคล
เอารอติดตามไปนำกัน
ค่ะ
อ่าสิมีอิหยังช็อตเด็ดอิหยังผู้ใดรอแม่สมพรก็รอติดตามมานำทางช่องเนาะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ